ทิปติ สหัมปติ กาตัญชลีอนาธิวรัง อายาจถา สันติทัสสัตตา ปาราชังคาชาติกา เทเส ตุธัมมัง อนุกรรม ปิมังปะชัง ท้าวสหัมบดีพรหมผู้เป็นใหญ่ยิ่งในพรหมโลก ได้ประคองอัญชลี ทูลวิงวอนพระพุทธเจ้าผู้ประเสริฐว่า สัตว์ผู้มีธุลีคือกิเลสในดวงตาน้อยมีอยู่ในโลก ขอให้พระคุณเจ้าโปรดแสดงธรรมเพื่ออนุเคราะห์สัตว์ทั้งหลายด้วยเถิดกราบนิมนต์พระคุณเจ้าเจ้าค่ะ
นมัตถุรัตนตยัสสะขอความนอบน้อมของข้าพเจ้า จงมีแด่พระรัตนตรัยด้วยเสียงกล้าว เจริญธรรมเพื่อนสหธรรมิกเจริญพรญาติโยมสาธุชนทุกคนทุกท่าน วันหนึ่งวันนี้คือชีวิต วันที่เรามีสิทธิ์จะใช้สอย วันวานผันผ่านไม่หันคอย วันพรุ่งก็ล่องลอยเหมือนสายลม ยศและลาภหาไปไม่ได้แน่ เว้นเสียแต่ต้นทุนบุญกุศล ทรัพย์ทั้งหลายต้องทิ้งไว้ให้ปวงชนแม้ร่างตนเขายังนำไปเผาไฟ อัญเชิญพระสูตรมาจากสุตตันตปิฎกคัมภีร์ขุททกนิกายธรรมบท มาแสดงให้กับญาติโยมได้ฟังจนกว่าจะสมควรแก่เวลาอนุโมทนาบุญให้เอามือลงนะ นั่งในอิริยาบถที่สัปปายะสะดวกคนแก่การฟังธรรมตามกาล เรื่องของพระนางสามวดี ตอนนี้ก็มาไกลแล้วนะโยมนะ มาไกล คำว่าไกลก็คือว่าจะระยะเวลาแสดงก็ดีเวลาฟังก็ดีมาหลาย ชั่วโมงแล้ว รวมๆแล้วนะแม้จะว่างเว้นห่างไป หลายวันแต่ก็มาต่อที่เดิมนี่แหละ ที่ไหนที่หยุดไว้ก่อน ทางที่แล้วโยมจะจำไม่ได้ก็ต้องพูดทวนให้ฟัง เพื่อให้จำได้ ระลึกได้บ้าง ทำฟังธรรมะแล้วให้ติดไปด้วย ไม่ใช่ว่า พอเริ่มตั้งนะโมปุ๊บ ตั้งนะโมปั๊บ รู้สึกตัวอีกทีเอวังก็มีด้วยประการราชนีโออันนี้เนี่ยจำอะไรไม่ได้แล้วนี่หมดแล้ว <laughs> แวบๆอะไรแวบๆนะ <laughs> เดี๋ยวต้องถามกันเยอะหน่อยนะเวลาถามอาจารย์ก็จะถามบ้างรายละเอียดบ้างนะพูดอธิบายเก่าของเก่าบ้าง เพื่อให้ ท่านทั้งหลายที่อยู่ตรงนี้แหละนะเฉพาะหน้านี่แหละได้ประโยชน์ไปด้วยนะส่วนท่านที่อยู่ทางไกลฟังจากทางบ้านก็ดีก็อนุโมทนาบุญนะ คนใกล้คนไกลก็ได้ประโยชน์ทั่วถึง แต่ประโยชน์นะที่สูงสุดด้วยคนใกล้ๆนี่แหละ นั่งตรงหน้านี่แหละนะ เพราะว่า ทุกท่านก็มีความสำคัญนะทั้งหมดทั้งผู้ฟังทั้งผู้แสดงถ้าไม่มีโยมมาฟังพระจะแสดงได้ไหมโยม ได้ไหม อาตมาจะพูดได้ไหมเนี่ยไม่มีโยมมาสักคนเนี่ย ไม่รู้จะพูดทักใครฟังแล้วนะมีแต่เทวดานะ <laughs> เต็มไปหมดเลยนะ ก็พูดให้กับญาติโยมที่มานะคนที่ฟังนี่แหละนะฟังทุกวัน เกื้อกูลกันมีทั้งผู้ฟังมีทั้งผู้ แสดง เป็นของคู่กัน มาถึงตอนที่ เทวดา ศักย์ใหญ่มาดูแลดาบส500มาจากป่าหิมพานต์เนี่ย มีเรื่องเกิดขึ้นโดยความประทับใจของดาบสว่าเอ๊ะเทวดาที่อยู่ต้นไทรต้นใหญ่ต้นนี้ก่อนจะเข้าเมืองโกสัมพีเนี่ย ทำไม ท่านมีฤทธิ์มีอานุภาพมากประสงค์สิ่งใดก็ให้สิ่งนั้นได้ ประสงค์จะต้องการน้ำดื่มก็ถวายน้ำดื่มรู้ใจประสงค์จะส่งน้ำอาบน้ำก็ถวายน้ำอาบน้ำสง ประสงค์ จะถวาย ถวายของเคี้ยว ของฉันก็ถวายของเคี้ยวของฉันโอ้ท่านนี่ มีบุญมากจริงๆ ท่านมีฤทธิ์มากจริงๆได้ถามว่าท่านไปทำบุญอะไรมาอยากจะเห็นหน้าเทวดาได้แหละเทวดาก็มาแสดงตนจากนั้นก็อยากจะรู้ว่า ทำบุญอะไรมาเทวดาก็เบี่ยงบ่ายนะอายไม่กล้าตอบ มีบุญมากขนาดนี้เป็นเทวดาศักย์ใหญ่ไปทำอะไรมา เทวดาเบื้องต้นไม่กล้าตอบทำไมไม่กล้าตอบ เพราะเห็นว่าบุญที่ทำนี่ไม่ใช่บุญใหญ่ สำหรับความรู้สึกนะมันไม่ใช่ ของอะไรที่ต้องไปลงทุนลงแรงมาก แต่ นะโดยความรู้สึกของเรา ดูอีกทีว่าใหญ่หรือไม่ใหญ่นะดูตรงนี้กันแล้วกัน เทวดา องค์นี้สุดท้าย ถูกดาบสทั้งหลายรบเร้าก็ต้องบอก เล่าเรื่อง อดีตชาติของตนให้ฟังว่าครั้งหนึ่ง ก่อนที่จะมาเป็นเทวดาเนี่ยเคยเป็นคนรับจ้างมาก่อน เป็นคนงานน่ะ เป็นกรรมกร รับจ้าง และ ก็เดินทางไปหางานทำไปถึงเดือนเศรษฐี ชื่อว่าอนาถบิณฑิกะเศรษฐีอยู่คนละเมืองนะอยู่เมืองไหนอนาถบิณฑิกะเศรษฐีเนี่ย เมืองสาวัตถี เมืองสาวัตถีแคว้นโกศล ก็เป็น อยู่ในแคว้นหลักเหมือนกันอยู่ในชมพูทวีปนั่นแหละ และพอดีว่าไปทำงานรับจ้างไปสมัครงานเจ้านายรับไว้ มันตรงกับช่วงวันอุโบสถพอดี เขาไม่ได้อธิบายอะไรมาก ตอนเช้าๆก็ไปทำงานตั้งแต่เช้า ทำงานไถ กลับมาในเวลาเย็น ปกติแล้วเนี่ย คนในบ้านในเรือนหลังใหญ่เนี่ยอยู่กันครอบครัวใหญ่ ของเขาครอบครัวใหญ่มีทั้งลูกพ่อแม่ลูกแล้วก็จะมีคนงานคนใช้ในบ้าน เรือนเศรษฐีไม่ใช่อยู่คนเดียวใช่ไหมโยมต้องมีคนดูแลเรือนหลังใหญ่ตรงนู้นจุดนั่นจุดนี้ ก็จะมีครัวใหญ่ที่ทำหน้าที่ แจกจ่ายอาหารไปปกติต้องมีเสียงอื้ออึงคะนึงพอสมควรนะ ให้รู้ว่ามีคนเวลาคนเราจะ มีเสียงคุยกันตอนไหนโยม ตอนกินนี่แหละนะกินไปคุยไป <laughs> หรือไม่ก็นะเรียกถามหาอาหารได้ยังได้อันนู้นนี่ก็ดีนั่นก็มันก็จะมีเสียงพูดเสียงคุยวันนี้เงียบ กลับมาในเงียบผิดปกติก็เลยไปถาม ว่าวันนี้เขาไม่มีอะไรกันหรือไงทำไมไม่มีอะไร ไม่มีเสียง ได้รับคำตอบพร้อมกับของอาหารที่เขาเตรียมไว้ให้ อาหารด้วยนะอาหารเขาเตรียมอาหารไว้ให้ เขารู้ว่าคนคนนี้เพิ่งมาใหม่ เป็นคนงานใหม่ เป็นคนรับจ้างใหม่ก็คงจะไม่รู้ข้อวัดของเรือนเศรษฐีว่าวันอุโบสถ ทุกวัน ที่เรือนนี้จะรักษาศีลแปด ศีลแปดเนี่ยเวลาหลังเที่ยงไปแล้วกินข้าวไหม จะไม่ทานข้าวทาน เนื้อ ข้าวขนมสดขนมแห้งปลาเนื้อนมก็ไม่ได้นะ ไม่มีนมไม่ได้นมเปรี้ยวนมสดนมส้มไม่ได้เลย นมถั่วเหลืองก็ไม่ได้นะแลคตาซอยไวตามิลไม่มีสมัยก่อนไม่มีนะทุกวันนี้ก็เทียบเอาแล้วก็เป็นประเภทโภชนะ โภชนะไม่ได้นะ แต่ถ้าเป็นน้ำปานะน้ำผลไม้ที่กรองแล้วได้ น้ำผึ้งเนยข้นเนยใส นะได้ น้ำตาลนี่ก็ได้ หมายความว่าได้คือได้สัปปายะแก่ศีล ศีลแปดวิกาลโภชนา ถึงตอนเย็นนี่เขาไม่หุงหาอาหารกันแล้วเพราะว่าคนทั้งหลายเขาไม่กินกันแต่เขาพากัน จัดสำรับให้กับบุรุษคนนี้แหละ ขนาดเด็กน้อยเนี่ยในเดือนเศรษฐีก็บอกว่าไม่ให้กินนมนะตอนเย็น เอาผ้ารัดถันแม่แล้วไม่ให้กินนมให้กินอะไร หาของหวานมาให้ น้ำผึ้ง ของหวาน4 ชนิดเอาไว้ให้เด็ก แบบนี้ แต่ละคนแต่ละท่านก็จะ ทำหน้าที่ของตนสาธยายอาการ32ตั้งสติเอาไว้ในกรรมฐาน หาเอาไว้คนคนเดียวคือคนนี้แหละที่เขาเพิ่งมาใหม่ พอรู้อย่างนี้ปุ๊บอ๋อเรื่องราวเป็นอย่างนี้ ตัวท่านเองเนี่ย ตัวนายคนนี้เนี่ยนายคนรับจ้างคนใหม่ คิดขึ้นมาได้เราอยู่ในกลุ่มบัณฑิต การที่เราจะไม่คล้อยตามบัณฑิตไม่ควรนะ ทุกคนในบ้านนะโยม รักษากันหมดศีลแปดถ้าเป็นโยมจะรักษาไหม ทั้งบ้านรักษากันหมดหรือเราคนเดียว แกไม่ยอมนะแต่ ต่างคนต่างจิตต่างใจ อาจจะคิดไม่เหมือนกันแต่ เป็นคำถามให้คิดเฉยๆอาจจะไม่ทำอย่างนั้นก็ได้เราก็มีของเราใช่ไหมเรื่องอะไรจะอดทำไมล่ะ <laughs> แล้วก็ต้องทานของเราแหละ แต่นี่ แกมีอัธยาศัยในการจะสร้าง กุศลแบบนี้ ตัดสินใจว่าเราจะต้องเหมือนกับคนในบ้านในเรือนนี่แหละเมื่อเขารักษาเราก็รักษาเหมือนกัน เขาทำได้แล้วก็ต้องทำได้เขาได้เราต้องได้ด้วยเลยตัดสินใจเด็ดเดี่ยวเลยนะทั้งที่อาหารก็ยังไม่ได้ทานนะ อาหารน่ะ ตอนเย็นเนี่ยร่างกายไม่ได้ปรับมาด้วยแต่ตัดสินใจไปแล้วอุโบสถนี่ดีไหมดี ตัดสินใจรักษาอุโบสถบ้าง แล้วบอกไปถามเศรษฐี ท่านเศรษฐี นั่นรู้เรื่องนี้อย่างดี ผมจะรักษาอุโบสถด้วยถ้าผมรักษาอุโบสถเนี่ย ก็ได้เขาบอกว่าไม่ได้รักษา ทั้งวันเนี่ยแต่รักษากึ่งหนึ่งเธอก็จะได้อุโบสถกึ่งหนึ่งนี่เศรษฐีตอบนะ อนาถบิณฑิกะเศรษฐีเนี่ยตอบว่าเธออธิษฐานตอนนี้ก็จะได้กึ่งหนึ่ง เพราะรักษาครึ่งวันจากนี้ไปจนถึงอรุณขึ้น ถ้ารักษาทั้งวันนะคือเช้า จนถึงค่ำอันนี้ได้เต็มใช่ไหมแล้วก็ยาวไปถึงอรุณขึ้นแต่นี้ เริ่มตั้งแต่ตอนเย็นไปจนถึงอรุณขึ้นก็ได้ครึ่งหนึ่ง กึ่งหนึ่งก็คือครึ่งหนึ่ง ตัดสินใจเด็ดเดี่ยวรักษาอุโบสถ ทำงานมาตลอดทั้งวันโยมคิดกันเหนื่อยก็เหนื่อยหิวโหยขนาดไหนตอนเย็นน่าจะมีอาหารตกถึงท้องเข้าไปซ่อมแซมร่างกายที่มันเหนื่อยล้าสึกหรอไปแต่วันนี้ตัดสินใจแล้วไม่เอาละ พอเริ่มรักษาเท่านั้นแหละมันก็มีอะไรให้ทดลองจิตใจเหมือนกันนะลมทั้งหลายในร่างกายมันเริ่มปั่นป่วนกำเริบขึ้นมา ปวดท้อง ทนไม่ได้ขึ้นมาเอาเชือกมารัดท้องเอาไว้จับปลายเชือกข้างหนึ่งกิ้งไปกิ้งมาวิดูโยมปวดท้องมาก ปวดท้องเอาเชือกมารัดท้องวิธีแก้ <laughs> ไม่รู้จะเอาอะไรแก้เนี่ยมันยังไม่มียาแบบนี้สมัยก่อนนะ เอาเชือกรัดท้องแล้วก็กลิ้งไปพลิกไปพลิกมานะเพื่อให้ หาย หายไหม ไม่หายนะ เศรษฐีรู้ว่าเขา เป็นแบบนี้อาการนี้ก็เลยถือคบเพลิงเพราะว่ามีคนไปแจ้งไปบอก สมัยก่อนไฟฉายยังไม่มีก็ใช้คบเพลิงนี่แหละ เข้าไปหาเอาของหวาน4ชนิดไปให้ ของหวาน4อย่างเนี่ย ทานได้นะสำหรับคนรักษาศีล8นะ น้ำผึ้ง เนยข้นเนยใส อย่างนี้ เอาไปให้ปรากฏว่าคนรับจ้างก็ตอบว่านายครับ ลมหลายชนิด กำเริบแล้วคือลมที่อยู่ในลำไส้ของผมเนี่ยกำเริบหนัก ลมทั้งหลายนี่กำเริบ เศรษฐีก็บอกว่าถ้าเช่นนั้นเนี่ยเจ้าจงลุกขึ้นมานะแล้วก็ ทานยานี้เสียก็เอายาของหวานนี่ไปให้ คนรับจ้าง คนนั้นก็บอกว่านายครับแม้พวกท่านรับประทานแล้วหรือถามก่อนนะก่อนตัวเองจะทานลงไปเนี่ย ถามว่าท่านก็ทานใช่ไหม ท่านกับพวกท่านเนี่ย เจ้านายเนี่ย เศรษฐีบอกโอ้เราความ ไม่สำราญของเราไม่มี คือไม่ ได้บอกว่าทานนะความไม่สำราญไม่มีก็คือว่าไม่ได้เป็นโรคเป็นภัยไม่ได้เป็นไข้กันเราก็เลยไม่ทาน บอกแค่นี้แหละความจำเป็นมันอยู่ที่ว่า มีเหตุปัจจัยแค่ไหน คนรับจ้างตอบเจ้านายว่าผมเนี่ยเมื่อรักษาอุโบสถกรรมก็ไม่อาจจะรักษาสิ้นทั้งวันได้ อุโบสถกรรมผมมีแค่ครึ่งเดียว อย่าได้พร่องไปเลยคิดว่า เรานี่น้อยกว่าเขาทั้งบ้านเนี่ยเขารักษาเต็มวันนะแต่เรารักษาอยู่ครึ่งเดียวถ้าไอ้ครึ่งนี่มันจะพร่องไปอีกแกเข้าใจว่าถ้าเอาไปทานยาเนี่ยเภสัช เนยข้นเนยใสน้ำมันน้ำอ้อยน้ำผึ้งเนี่ยนะ มันก็จะรู้สึกว่าอุโบสถมันจะไม่เต็มมันมีอะไรเข้าไปในท้องแล้ว ความรู้สึกของแกนี่นะ นั้นก็จะพร่องได้เมื่อเป็นอย่างนี้ตัดสินใจไม่รับ ไม่รับแม้เศรษฐีจะรบเร้าก็ไม่รับอ้าวอย่างนั้น ก็ต้องตามศรัทธา อดทนต่อไปในขณะอรุณขึ้นมาเนี่ย คิดดูโยมมันแรงขั้นขนาดไหน แรงถึงขั้นทำให้เขาตายเลยโยม รักษาศีลแล้วก็ตาย ดีไหมเนี่ย ฮะดีหรือไม่ดี <laughs> ไม่รักษาศีลแล้วตายไหม ตาย อันนี้มันก็มีสองนัยยะรักษาศีลแล้วตายไม่รักษาศีลแล้วตายไหม ตายแต่อาจจะไม่ตายตอนนี้ก็ได้อาจจะตายตอนไหนก็ไม่แน่นะจะตายแต่ทุกคนต้องตายไหม รักษาศีลก็ตายไม่รักษาศีลก็ตายแต่คนมีศีลตายไปไหนอ่ะ สีเลนะสุขติงยันติ บุคคลไปสู่สุคติเพราะศีล สีเลนะโภคสัมปทาบุคคลเป็นผู้ถึงพร้อมด้วยโภคะก็เพราะศีล สีเลนะนิพพุติงยันติบุคคลบรรลุพระนิพพานได้เพราะศีล ตัสมาสีลังวิโสทะเยเพราะฉะนั้นพึงชำระศีลของตนให้บริสุทธิ์เถิดท่านสรุปหัวศีลหัวข้อศีลไว้อย่างนี้งั้นสีเลนะสุคติงยันติ ตายแล้วจิตใจไม่เศร้าหมองไปสู่สุคติ นี่แหละเป็นที่มาของเทวดาองค์นั้น เทวดาตนนั้นมาจากบุรุษคนนี้แหละ ให้เป็นเทวดามีศักย์ใหญ่เนี่ยรักษาศีลอุโบสถครึ่งเดียว จึงละอายบ่ายเบี่ยงไม่อยากบอกดาบสไง ว่าบุญญกรรมไปให้ทานยิ่งใหญ่ ไปสร้างวัดสร้างวาไปสร้างอะไรต่างๆปราสาทอะไรต่างๆเนี่ยไม่ได้ทำนะสร้างเจดีย์ ไม่ได้บอกอาจจะเคยทำแต่เขาไม่ได้ระบุมาเลยแสดงว่าบุญอื่นๆนะไม่ได้ชัดเจนเลย บุญที่เขาชัดที่สุด ที่พอจะบอกได้ว่าบุญนี้มาจากอะไรเนี่ยก็คือบุญศีลเนี่ย การรักษาศีลอุโบสถครึ่งเดียว แล้วไม่ได้รักษาเต็มวันนะครึ่งเดียวนะครึ่งเดียว เทวดานี่กล่าวเนื้อความนี้ไปโอ้เนี่ย พอเห็นเหตุนี้แหละ ดาบสได้ฟัง ก็รู้สึกปลาบปลื้มใจนะและ มันมีคำพูดหนึ่งว่า เศรษฐีนี้เนี่ยเป็นพุทธมามกะเป็นผู้นับถือพุทธเจ้าว่าเป็นของเราเป็นธรรมมามกะเป็นผู้นับถือพระธรรมว่าเป็นของเราเป็นสังฆมามกะเป็นผู้นับถือพระสงฆ์ว่าเป็นของเรา อันนี้เป็นการถึงรัตนตรัยที่มั่นคงอย่างหนึ่ง ผลแห่งอุโบสถกรรมกึ่งหนึ่งข้าพเจ้าได้อาศัยเศรษฐีนั้นได้ทำแล้ว ในบทที่เทวดาบอกไปแก่ดาบสเนี่ย มันมีคำว่าพุทโธอยู่ด้วยไง พุทธมามกะ พอดาบสได้ฟังอพุทโธเท่านั้นแหละ ก็ประคองอัญชลีเลยโอ้นะพุทโธเหรอพระพุทธเจ้าเหรอพุทธเจ้าอุบัติแล้วเหรอ ทั้งสามครั้งรับปฏิญญาโอ้พุทโธพุทโธพุทโธ ยอดรับปฏิญญาถึงสามครั้งพุทโธ คือไหว้ สามครั้งเลยนะดาบสนี่ ได้ยินเสียงพุทธะจากปากเทวดา แล้วก็ทำเสียงกึกก้อง หาได้ยากในโลก พุทโธโลเกสมุปปโนนะพุทธเจ้าอุบัติขึ้นแล้วในโลกนะ และเพื่อประโยชน์สูงสุด แก่สัตว์ทั้งหลายเมื่อเขา พูด ให้ดาบสฟังคือเทวดานี่นะดาบสก็เลยปลาบปลื้มใจและดาบสนี้มีอัธยาศัยที่จะบวชโยม พอดาบสได้ฟังพระพุทธเจ้าอุบัติขึ้นแล้วในโลกถามเลยว่าตอนนี้พุทธเจ้าอยู่ไหนเนี่ยอยู่เมืองสาวัตถี อยู่เมืองสาวัตถี พอทราบได้นั้นแหละ แทนที่จะเดินทางเข้าไปเมืองโกสัมพีเพื่อไปอนุเคราะห์โคสกะเศรษฐี กุกุตะเศรษฐีแล้วก็ปาวาริกะเศรษฐีสามเศรษฐีใช่ไหมเศรษฐีสามคนเมื่อวานเนี่ยที่พูดไว้ เลยส่งคนไปตัวแทนว่าเราจะไม่อยู่แล้วเราจะไปหาพุทธเจ้าแล้ว เปลี่ยนละเปลี่ยนเส้นทางที่จะเข้าไปแล้วปกติจะต้องเข้าเมืองโกสัมพีไปอยู่4 เดือน เพื่อที่จะ ปรับธาตุขันธ์ให้ปฏิบัติได้สะดวกและก็อนุเคราะห์เศรษฐีทั้ง3ท่านนี่แต่วันนี้ได้ยินคำว่าพุทโธ คำเดียวนะโยมเปลี่ยนเส้นทางเลย เปลี่ยนความคิดเลย ทำไมอ่ะ หมดเวลาซะแล้วนะ ทำไมเอาไว้วันต่อมาแล้วกันนะหมดเวลาเวลาหมดนะ40 กว่านาทีแล้วว่าวันนี้ก็ชับเวลานิดหนึ่งด้วยเพราะว่าจะต้องทำกิจการต่างๆที่ยังไม่เสร็จให้บริบูรณ์หลายจุดหลายที่ยังไม่เสร็จสิ้นนะเป็นเกี่ยวเนื่องกับการเตรียมความพร้อมในการจัดงานนะ อย่างใดเสียนะธรรมเทศนานี้พักเอาไว้ก่อนนะโยมนะไม่ต้องรีบจบเนาะ นะไปเรื่อยๆนะเหนื่อยก็พักนะแล้วก็ต้องไม่ต้องรีบกลับนะ <laughs> มาฟังทุกวัน <laughs> ก็ดีนะหลากหลายบางท่านก็บอกว่าอ๋อนะฟังทางบ้านก็ได้นะ ได้นะโยมมีเวลาก็เปิดฟังได้นะย้อนกลับไปดูได้แล้วก็มีหลายอาจารย์นะโยมนะ ผู้แสดงเนี่ยก็เป็นหนึ่งในเหล่านั้นแหละท่านเหล่านั้นและมีอะไรดีๆก็จะให้ ทางทีมงานหรือว่าผู้จัด ทำโปรแกรมผู้ที่ดูแลเรื่อง การสื่อสารต่างๆนี้ได้ลงเป็นระยะระยะไปเกี่ยวเนื่องของการแสดงธรรมข้อมูลธรรมะ ที่นี่ก็จะเป็นแหล่งข้อมูลเรียนรู้ ในศาสนาอีกที่หนึ่งนะ ทางสถานที่นี้เองแล้วก็ที่เผยแผ่ไปทางโซเชียลนะคือ Facebook นะเป็นต้น อันนี้อนุโมทนาบุญกับญาติโยมสาธุชนทุกคนทุกท่าน ที่มาร่วมกันนะ ขอบุญนี้นะเป็นปัจจัยแก่พระนิพพาน อ้างอิงกับคุณพระศรีรัตนตรัยปกปักรักษาท่านทั้งหลายมีแต่ความสุข ความเจริญแคล้วคลาดจากพยานตรายทั้งหลายทั้งปวง ปรารถนาสิ่งหนึ่งประการใดเป็นไปโดยชอบประกอบด้วยธรรมนำตนให้พ้นจากทุกข์ ถึงสุขอันไพบูลย์คือพระนิพพานจงพลันสำเร็จจงพลันสำเร็จทุกท่านทุกประการเทอญ อิดังโน ยาตีนังโหตุ สุขิตาโหนตุ ญาตโย ขอบุญนี้ จงสำเร็จ แก่ญาติทั้งหลาย ของข้าพเจ้า ขอให้ญาติทั้งหลาย จงมีความสุขเถิด อิมังปุญญภาคัง สัพพสัตตานัง เดมะ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอแบ่งส่วนบุญนี้ ให้แก่สรรพสัตว์ทั้งหลาย โดยทั่วกันเทอญ สาธุ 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 ต่อไปรับพรในภาษาบาลีแปล สัพพีติโยวิวัชชันตุ ความจันไรทั้งปวงจงบำราศไป สัพพะโรโควินัสสตุ โรคทั้งปวงของท่านจงหาย มาเตภวัตวันตรายโย อันตรายอย่ามีแก่ท่าน สุขีดีคายุโกภวะ ท่านจงเป็นผู้มีความสุขมีอายุยืน อภิวาทนาสีริสานิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง ธรรมสี่ประการคืออายุวันนาสุขะพละ ย่อมเจริญแก่บุคคลผู้มีปกติไหว้กราบ มีปกติอ่อนน้อมต่อผู้ใหญ่เป็นนิจภวตุสัพพมังคลัง ขอสัพพมงคลจงมีแก่ท่าน รักขันตุสัพพเทวตา ขอเหล่าเทวดาทั้งปวงจงรักษาท่าน สัพพพุทธานุภาเวนะ ด้วยอานุภาพแห่งพระพุทธเจ้าทั้งปวง สัพพธัมมานุภาเวนะ ด้วยอานุภาพแห่งพระธรรมทั้งปวง สัพพสังฆานุภาเวนะ ด้วยอานุภาพแห่งพระสงฆ์ทั้งปวง สดาโสติภวันตุเต ขอความสวัสดีทั้งหลาย จงมีแก่ท่านทุกเมื่อเทอญ สาธุ สาธุ